อันนี้ปีอะไรครับ ปี 2000 อ๋อครับสวัสดีครับ วันนี้มี Honda CB 400 นะครับ Super 4 นะครับ อันนี้เป็นตัว Tech 1 สภาพดีนะเนี่ย ภาพสวยเลยนะครับ ของแต่งมีของแต่งมีกระจังหน้านะครับบันลมหน้านะครับ สภาพค่อนข้างเดิมเลยนะครับ แต่ว่ายางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กระจกไม่เดิม สีสวยนะครับ สียังสวยอยู่เลย เบาะนี่ ไม่แน่ใจว่าเดิมหรือหุ้มใหม่ น่าจะหุ้มใหม่มั้ง โซ่สเตอร์ยังดีนะครับ ยังใช้ได้อยู่ ก็คันนี้เอามา service ที่ร้านนะครับ ก่อนที่จะขายนะครับ ก็คือ ตอนเอามาเนี่ยคือสตาร์ทไม่ติดนะครับ สาเหตุเพราะว่าไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ ก็คือจะมีกล่อง CDI นะครับ ที่ทำมาแล้ว เปลี่ยน IC นะครับ บางตัวนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ แต่กล่องโอเคอยู่ แล้วก็ล้างคาบูนะครับ ล้างคาบูล้างถังน้ำมันเพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็จะมี ท่อแป๊บตรงน้ำตรงนี้นะครับ ที่เชื่อมมานะครับ มันมีรั่วซึมอยู่ นอกนั้นก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตำหนิอื่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ท่อก็สวยท่อแต่ง โช้คก็ยังสวยอยู่นะครับ โช้คเดิมนะเนี่ย โช้คเดิมเลยแท้ เนี่ยท่อนี้นะครับที่มีเชื่อมหน่อยนึง ดูไมค์เลยครับ สตาร์ทติดง่ายนะทีเดียวติดเลย เครื่องเงียบดี ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟ <laughs> สีฟ้าเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลงราคาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้ ในคลิปนะครับ อันนี้ก็ไม่เกินไม่ถึงแสนนะครับ ราคาโอเคเลย เล่มทะเบียนภาษีไม่ขาดนะครับ เป็นรถปี 2000 นะครับ สนใจก็ติดต่อซื้อเจ้าของโดยตรงได้เลย เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรกับเล่มไว้ให้กับราคาไว้ให้